ไม่มีปัญหาอะไร
ก็มีข่าวดี
ถ้าลุงพลเขาไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะมีกิจกรรมให้พวกเราทำช่วยๆกันนะครับ
อ๋อ
รถใคร
ไม่รู้จัก
ว่าแม่นบ้านเฮาดอกเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แหวนไม่แหวน
บ่แม่นยูทูบ
พี่เด
ฮะ
เบอร์เนาะ
แม่นเหรอ
ยูทูบเบอร์หรืออะไร
จื้อเดี๋ยวได้อยู่บ่
นักข่าว
ฮะ
จะลงไปเอาหนูน้องค่อยอยู่ไหน
เอ้าบัดนี้เด้ยหน้าเตะ
พูดอะไรเนาะ ไม่รู้
ว่าผัดบ่ฮู้
ไม่รู้
เขาพัดทะ
อยู่กับวงกันเด้
จำเพิ่น
อ๋อ ใครเนาะ
โอ้นี่คิด
อย่า
อ๋อ
ไม่ออก
ถามค่อยเพราะว่าค่อย
ตอนนี้
คนหูจักข่อยหลายแต่ข่อยน่ะบ่ค่อยหูจักคนเด้ อีหลีเด้
อ๋อ
เออวันนั้นน่ะเพื่อนเพื่อนไอ้อยู่นี่อยู่บ่ขาวเนี่ยอยู่นาโกเนี่ยทักมาข่อยยังเสียใจอยู่
เรื่องหยังคือเสียใจ
เขาบอกจำข่อยได้บ่จำข่อยได้บ่เขาต้องบวชเรียนอยู่นำกัน จำข่อยได้บ่จำข่อยได้บ่
โอ้
เราไปหลายมอง
ตอนนั้นน่ะคนเยอะผมบอกกูจำบ่ได้
บัดพ่อนึกออกแล้วเสียใจ
พอมันนั่งคิดทีหลัง พอไปนั่งคิดทีหลังโอ้อันนี้หมู่เฮาตัวนี้วะเออก็เลยแบบ พอจะถาม พอจะหาเขาแล้วน่ะมัน
ข่าวนะ
อืม
พอจะหาเขาแล้วไม่มีไลน์
นักข่าวช่องไหนคะ
ไอ้
บอกตามตรงได้เลย
อันนี้ต้องข่าวท้องถิ่นเนาะเป็นข่าวท้องถิ่น
ครับ ครับ
นักข่าวท้องถิ่น
ซอยไอ้แหวง
ฮะ
ซอยไอ้แหวง
ไปซอยไอ้แหวง แจ็คแหวงเลย
อืม
แหวงอื้อแหวง
ช่อง7
คือว่าเออ
บ่อื้อ แหวงบ่ฮู้จัก
บ่รู้จัก
ของช่อง7ครับ
ช่องเจ็ด
แน่ช่องเจ็ดโอ้
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวค่อยคุยก่อนค่อยคุยก่อน
ไปคุยก่อนอ่ะคือ
อ้วนๆสองผัวเมียน่ะบ่
ไม่
แม่นครับ
เคยไปเอาหนูอยู่เขาวง
อืม
คิดลึกให้
ไอ้
ตอนนั้น
ดีเด้อ
ตอนค่อยเทท้อนะ
โอ้เจ้าจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว จำได้แล้วเป็นไงเนี่ยนี่ยังอยู่คือเก่าบ่
อืม
มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าตอน
เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะ
แม่น
ทุกคนโทรมาหาผมในเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เนาะเนาะเนาะ
ไม่ใช่ว่าแต่ธุรกิจเราดิ ธุรกิจคนอื่นก็เป็นหมด เป็นหมดเลยเป็นหมดเลยครับ
มันน่าใจกินข้าวไป
ถ้าจะกินข้าวได้จะสิสัมภาษณ์ข่อยบ่เดี๋ยวบ่พลาดข่อยก็แล้วไปสิไทย
จ้าเนาะ สัมภาษณ์ยังเจ้าว่ามาให้มันถึง8 นาทีเนี่ย
นี่ไปที่บ่เดี๋ยวก็ คุยกันไปสักวัน
เจ้าอยากว่าหยังก็ว่าโลดความในใจเจ้าน่ะ
ความในใจบ่เพราะว่ามีหลายบทบอกบ่ได้ดอก
ว่าจะว่าผู้เดียว
บอกความในใจเอาว่าแบบ
ความในใจบ่ความในใจบ่
ดีๆนะเอาได้
หืม
อันสิ่งที่ดีๆน่ะ
ความในใจข่อยเนี่ย ความในใจของข่อยคือ
วันนี้ดีใจ
น้าแต่เนี่ยอยากได้เถียงนาให้มันเสร็จ
โอ้ย
ข่อยเบิดเงินหลายแล้ว
เจ็ดละเด้
จากที่ตั้งงบไป150,000ขึ้นว่าเฮ็ดเถียงนา
ยังอยู่หน่อยนึง
แล้ว ช่างน่ะ
นี่
ช่างเขาน่ะ ก็ให้ช่างวีเฮ็ดข่อยก็รูปให้เบิ่งประมาณเท่าใดบ่เกิน150,000ดอก ทีนี้น่ะ
เอาตั้งอยู่ในกลางบ่อเลยบ่
กลางสาเลย แล้วทีนี้น่ะ
เออดูสุดยอด
ทีนี้พอทำแล้วเนี่ย
โอ้ย
ความคิดข่อยเป็นคนพ่อบ่ปิดนะ
ฮะ
เขาก็ต่อนี้ออกไปแน่ต่อนี้ออกไปมา ช่างวีบอกว่าถ้าไม่หมด500,000คงไม่บ่แล้วแล้วว่ะ
โอ
ป้ามันชำเฮือนผู้ใดนาเต
เออ ลักษณะว่าข่อยสิเบิดตูดเลยเด้
โอ้ยแล้วคุณแล้ว
โอ้ยมันจะเบิดตูดอย่างเนาะ
อืม
ลักษณะว่าน่าจะ นั่นแล้ว
อืม
ถ้า
แล้ว
เอาถึงขนาดนั้นแล้วก็ต้องมีกล้องวงจรด้วยเด้อ
เอ่อ จะลงไฟโซลาร์เซลล์อยู่ประมาณน่าจะแสนแสนนี่แหละ
โอ
โ
แสนกว่า
้
ห
บาท ลงโซลาร์เซลล์ให้มีไฟฟ้า
อืม
อืม
มีไฟฟ้าแล้วก็มีเน็ตด้วย
อืม
มีไฟมีเน็ต
แม่น
ก็ลงนั่นได้
มันจะได้สบายว่าเราไม่ต้องเข้า
อืมโอ้
จะไปปรึกษา
มา
เขาให้เขามาติดตั้งให้ แต่ต้องทำเถียงนาให้เสร็จก่อน
อืม
ทำเถียงนาให้เสร็จก่อน
อืม
เป็นยังไงสบายดีซุมื้อนี่
มีหลายอันหลายอย่าง
อะไรอะไรอย่างเนาะ มีลูกมีเมียไปก่อนฮะมีแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้ว
มีลูกมีเมียแล้วเนาะ
หาให้น้าแต่แน่
คนทั้งกระวง
โอ้ยนะแต่เราโชคโชนแล้ว
น้าแต่ยังเป็นสูตรสิงสิงเด้อ
เออก็มีแต่ว่าคนว่าโศกโซนเนี่ยบ่มีผู้ใดกล้าเข้าหาเลย
เป็นหยังเขาคือย่านเจ้าแท้
จ้าข่อยก็เป็นหยัง
ฮะ
ข่อยปากบ่ดีติก็สิแม่นอยู่ตัว
บ่น้าแต่
เพราะมันหลายโพดละ
ลืมแล้วบ่ไปขอนแก่นน่ะม่วนแท้
ฮะ ขอนแก่นแน่ไป
อ่า
อันนี้แน่โอ้ยเนาะ
ไปกับโอวินแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
อย่าฟ้าวอันนั้นอย่าฟ้าวอัน
อืม ออกวินแล้ววะ โอ้ยจักแล้ววะ
งานประจำพร้อมเลี้ยงหนูพร้อมเลยนะ
อืม
เดี๋ยวยายจะถามความรู้สึกของน้าแต่วันนี้นะ ว่าวันนี้น้าแต่มานี่ผ่านพ้นไปด้วยดีน้าแต่ดีใจไหมคะ
ไอ อันที่จริงเนี่ย อันที่จริง
ก็เปาะหนึ่งนะคะ
อันที่จริงเนี่ยไม่ได้เครียดอะไรเลยข่อยฮู้อยู่แล้ว
เออ
อืม
มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นกระบวนการ ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เว้ยเนาะขนาดทนายเขายังหูเนาะ <laughs> ไม่ได้เครียดอะไรแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับไม่ได้พูดอะไรมากคนที่เครียดตากระยายนุ่น
อ๋อ
อืม
อ๋อ
พ่อกับแม่กับ
เราต้องปลอบใจพ่อแม่เนาะ
เดี๋ยวนี้ออกมาก็ มีเครียดหรือเปล่าญาติเครียดแล้วเหรอ
โอ้แกไม่ได้เครียด
ตากับยาย
มื้อเช้านี้เราก็อาจสิเครียดอยู่ข้อเดียวเบิ่ง
หรอก ตาชาญกับยายตาชาญเนี่ยคือ เราไปพูดอะไรแกก็ไม่เชื่อหรอก
เออแม่น
นอกจากเราไปเจอเองคนผู้นี้เนี่ยพ่อผมนะ
แม่นเออแม่นความเจ้าอยู่อันนั้นเชอะ
แต่เราเจอเองโอ้แกเก็ตแล้ว แกจะสบายแล้ว
อ่า
อืม
ผู้อื่นเว้านี่บ่ค่อยอยากเชื่อเรานะ
คือมาตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีประเด็นตัวอื่นขึ้นมาเพื่อให้เรามัน คือเราเป็นคนอยู่ในเครือญาติเป็นคนอยู่ในเขาเรียกว่า
ค่ะ
อยู่ใน คดีนะเขาหลีกเลี่ยงคำนี้บ่ได้เด้
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
มันหลีกเลี่ยงตัวนี้ไม่ได้ไม่ยุ่งไม่ได้หนีบ่ได้
อืม อืม
บ่ยุ่งบ่ได้
อืม
อืม
ก็สิบอกว่า
เพราะเฮาอยู่ในครอบครัว
ก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่เอาไม่เอาค่อยไม่เอาค่อยไม่เอาไม่ได้
ไม่เอากูไม่ยุ่งเลยแต่ก็ไม่ได้
มันเราเป็นคนอยู่ในนี้เนี่ย
อืม
ใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วก็ถามว่า ให้เขาชมได้ไหมให้เขาด่าได้ไหม มันต้อง เป็นน้ำที่บ่เขาเรียกว่า บ่ต้องเป็นน้ำล้นแก้ว เราต้องยอมรับได้ว่ามีคนหักมีคนด่า
จ้ะ
เราอยู่ตรงนี้แล้วนี่หนีบ่ได้ไปใส่ก็บ่ได้ก็อยู่กับมันติล่ะแม่น
อืม
จ้ะ
บ่ล่ะ
ถูกต้อง
อืม
ก็ทำนี่แหละเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยข่อยสิมาถ่ายติเอาข่อยถามเนี่ยข่อยก็ถ่ายก็แก๊กๆของข่อย
อืม อืม
แต่ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
อืม อืม
ถามมันหนักใจไหมบ่ได้หนักใจยัง ไม่ได้หนักใจเพราะอะไร เพราะว่ากระบวนการทางกฎหมายมันเป็นแบบนี้
อืม
มันก็ต้อง มันก็มันมีหมายมามันก็ต้องสืบสอบไปเรื่อยๆอะไรที่เขาไม่สนใจอะไรเขาที่ว่ามีประเด็นเขาก็เอิ้นเข้ามาสอบ
อืม อืม
มันก็ถือว่า เราขัดไม่ได้เลย
อืม
ถ้าทีนี้เวลาเขาส่งเอกสารมาน่ะก็ไม่เหมือนส่งเหมือนคนทั่วไปอีกเด้บัดนี้
อืม
เอกสารทางราชการเนี่ยหน่วยงานราชการก็ต้องไปส่งให้เราอีก
จ้ะ
อืม
พ่อแม่ไม่เคยเจอก็ต้องตกใจเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเออมันเป็นแบบนี้กระบวนทาง
อืม อืม
สิให้ไปรษณีย์ไปส่งกันมันก็บ่ได้เข้าใจบ่
อืม อืม
ให้ไปรษณีย์ไปส่งเอาได้เส้นหมายเปิดออกมาอ่านเอ้ามันเป็น
จดหมายทางลัดอืม
จดหมายเนี่ยคันบ้านเฮาก็เอิ้นจดหมาย
อ๋อ อืม
อ่า
ถ้าเป็นทางเจ้าหน้าที่เขาบอกก็เป็นหมาย
อ๋
อ่า
หมายเรียก
อ
หมายเรียกเนาะ
หมายเรียก
อ๋อ
ไม่ใช่หมายจับเนาะ
เรียกเรียกคือเอิ้นหมายเอิ้นไหม
อืม
หมายเอิ้นมา
มานี่มานี่มานี่ ไม่เอิ้นมา
ข้อยสิถามแหละเนาะนี่
คันเอิ้นแล้วบ่มาก็แสดงว่าเจ้าบ่ฟังความเจ้า
โอ
แมน
ก็เป็นจั่ง
้
ถูกต้องค่ะ
ซั้น
อืม
แมนความนาแต่อยู่อันนี้ก็บ่เถียงก็ถูกแล้วค่ะ
นั่นแหละ มันก็เป็น แต่ถ้าเรียกแล้วบ่มาบัดนี้เทื่อสองก็สิศูนย์เด้บัดนี้เทื่อสามบัดสิ ใส่แล้วรถคันนั้นไปไสแล้ว
<laughs>
แสดงว่าคุณไม่มีรถมาเขาเลยไปฮับมาได้บัดนี้ไปฮับมาเนี่ย
เด้อ อ่า
อยู่ในใบนั้นน่ะ ถ้าหมายเรียกถ้าไม่มาน่ะ มันก็ ผิด มันจะมี บทลงโทษอยู่เด้
อืม
3 เดือนพุ่นเด้ไปเล่นอยู่
อ๋อ
ฮังนกนะ
แหม FC บอกว่าหน้าแต่หล่อแท้มื้อนี้ว่าซั่น
อืม อืม
เขาหล่อตั้งนานแล้วค่ะ ตลกพร้อมค่ะ
คือ
อืมเส้นเส้นเส้นเนาะไปอืม
ตอนนี้น่ะบ่ ข่อยอั่นเมาอั่นซีโนแวคอยู่
อืม
เหย้า
อืมบ่
ทั้งเหย้าทั้งเมาทั้งเมื่อย
อืม
ไปฉีดเข็มแรกนี่ ไม่มีแรงเด้
ค่ะ
ไม่มีแรงที่จะพูดแต่ก่อนเขาเว้าเสียงดังเด้แต่ว่า
อืม
วันที่ 24
แต่ไปฉีดมานี่อารมณ์เป็นอะไร
มันเหนื่อย
ชุนบ่อารมณ์นะ
สุดเหมือนเดิมแต่มันไม่มีแรงมันไม่มีแรงพูดเนี่ย
อ๋อ ไม่มีแรงจะเดินบ่
แต่ก่อนเนี่ยค่อยเว้าค่อยนั่นค่อยเว้าทีนี้พูดไปสักพักหนึ่งเมื่อย
อืม
อ่า
พูดไปสัก5 ถึง 10 นาทีนี่ เมื่อยแล้ว
น่าแต่
รู้เลย
น่าแต่เก่งค่ะ
รู้เลย ทีนี้ วันที่24วันที่24นี่จะไปฉีด แอคต้า
อ๋อ
น่าจะใช่ตัวนั้นน่ะ
สิ อืม
นี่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 
โอ้ย
อืมอืม
นี่นี่นี่
ยายกับน้าแต่จะมีอะไรก็ตลกเมื่อก่อนก็
ค่ะในคลิปนี้ขอแค่นี้นะคะ
กาแฟไฟนำกันเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่
ได้ละ
สวัสดีค่ะกดไล
ค่อยแล้วนะมั้ง
ได้ละ
ค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะมาติดตามไลฟ์สดของน้าแต่ค่ะ
โอ้ขอบคุณน้าแต่ด้วยนะคะ ที่มา
แค่นี้นะคะ
ให้ยายสัมภาษณ์วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อันผู้ไปทั้งหมู่ผู้ท่านบ่ทันได้เห็นจักคลิปอยู่เด้
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะสวัสดีค่ะ
เออบ่ทันได้เห็นแล้วบ่ทันได้ไป มันบ่ายโมง